ทำเอาเดือดจนทนไม่ไหวสำหรับตลกดังบอลเชิญยิ้มหลังจากเจอตลกรายหนึ่งทำพฤติกรรมเมาแล้วกร่างใส่เป็นครั้งที่สองจนเจ้าตัวถึงกับต้องออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวร่ายยาวฟาดตลกเมากระร่างคนนั้น เพราะนอกจากไม่ขอโทษแล้ว ยังไม่รู้สึกผิดและสำนึกอีก โดยข้อความดังกล่าวระบุว่า ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วนะ เคยให้อภัยเห็นว่า เมาแต่รอบนี้ มันไม่ใช่ที่แสดงกิริยาแบบนี้ทำท่าเป็นเหน็บของไว้ที่หลังทำเพื่ออะไรและยังไม่รู้สึกผิด ถ้ารู้ว่าตัวเองดื่มแล้วคุมตัวเองไม่ได้สันดานเสียไม่ควรนะครั้งที่แล้วก็มาขอโทษแต่ครั้งนี้ยังไม่รู้สึกผิดและสำนึก ยังมีหน้ามาโพสต์ผมเห็นว่าน้องคุณเป็นคนน่ารักนิสัยดีมากแต่ครั้งนี้ ผมรู้สึกไม่โอเคที่ทำท่าเป็นเหน็บของที่หลังผมไม่รู้นะว่า จะมีหรือไม่มีแต่ไม่ควรทำไม่ได้อยากมีเรื่องกับใคร ผมพยายามเลี่ยงแล้วนะเคยรู้เรื่องงอ ไม่ได้อยากโพสต์นะ และไม่อยากให้ค่าแต่มันไม่สำนึกผมรับไม่ได้กับการกระทำครั้งนี้ ไปทำกับคนอื่นอย่าไปบอกใครว่าเป็นตลกนะ